สวัสดีครับ วันนี้ เก้าห้า Solar Cell พาเยี่ยมชมไซต์การติดตั้ง โรงงานและออฟฟิศ สยามซิตี้ เคมิคอล เขตบางบอน กรุงเทพมหานคร ขนาดการติดตั้งทั้งสองไซต์นี้จะอยู่ที่ สามสิบ กิโลวัตต์ ใช้จำนวนแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด ห้าสิบสี่ แผง สยามซิตี้ เคมิคอล เป็นผู้นำเข้าและผลิตเคมีภัณฑ์สำหรับอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม เครื่องปรุงรส ซีซันนิ่ง ผลิตภัณฑ์นม โดยไซต์การติดตั้งทั้งสองไซต์นี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อ Enphase มาตรฐานจากอเมริกา ไมโครอินเวอร์เตอร์ตัวจบที่สามารถแปลงกระแสไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามาใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ สามารถเพิ่มกำลังการผลิตหรือเพิ่มแผงได้ในอนาคต โดยตัวไมโครอินเวอร์เตอร์นั้นจะทำการต่อกับแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งต่อหนึ่ง ผลการติดตั้งทั้งสองไซต์นี้จะสามารถลดค่าไฟได้ถึงไซต์ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน สำหรับ Enphase เก้าห้า Solar Cell กล้ารับประกันการติดตั้งถึง เจ็ด ปี และบริการล้างแผงฟรีอีก เจ็ด ปี เก้าห้า Solar Cell ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้ใจให้เราดูแล สวัสดีครับ